สวัสดีค่ะ ขอบคุณ 1,000 ไลค์นะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณ 1,300 ไลค์ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณผู้เข้าร่วมชมและให้กำลังใจคุณตานะคะ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณดอกกุหลาบ 20 ดอกนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณผู้ติดตามใหม่2ท่านนะคะ ขอบคุณเพชร 30 เม็ด ขอบคุณของขวัญ1ชิ้นนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณหัวใจส้มนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญ เฮงๆรวยๆ ถูกหวยถูกลอตเตอรี่นะคะ การงานเจริญก้าวหน้าค้าขายเจริญรุ่งเรืองเงินทองไหลมาเทมานะคะ ขอให้สุขภาพแข็งแรงทุกท่านเลยค่ะ คุณตาทานข้าวจะหมดชามแล้ว โห เก่งจังเลย คุณตาเก่งจังเลย <laughs> คุณตาเก่งจังเลยฮะ
เคลียร์หา เคลียร์หา เอาเรื่องเคลียร์
<laughs> จ้ะ
ยกมือขึ้นมาเคลียร์
จ้ะ วันนี้ตากินข้าวอะไรบ้าง อ๋อ กินข้าวกับไข่ตุ๋นจ้า น้องเฟิร์นเฟิร์นถาม พ่อน้องเฟิร์นเฟิร์นถามว่าวันนี้ ตากินอะไรบ้าง <laughs> ตากินไข่ตุ๋น ไข่ตุ๋นคลุกกับข้าว แล้วก็ต้มจืดแครอทกะหล่ำปีใส่ไก่ เอากะหล่ำปีแครอทแล้วก็ไก่ ลูกชิ้นมาปั่น ปั่นรวมกันแล้วก็คลุกกับข้าวให้ตา <laughs> ตาเขาก็กินข้าวคลุกกับ ทุกอย่างปั่นแล้วก็ ซดน้ำซุปทีหลัง <laughs> น้องเฟิร์นไปหาข้าวกินสิคะ เดี๋ยวปวดท้องนะไม่กินข้าว ขอบคุณทุกท่านนะคะ ขอบคุณ 1,600 ไลค์ค่ะ อร่อยไหมน้องเฟิร์นถามอร่อยไหมคุณตา ชูสองนิ้วชูสองนิ้ว เห็นไหมเห็นไหมคุณตาชูสองนิ้วบอกอร่อย น้องเฟิร์นบอกอยากกินไข่ตุ๋นจังเลย <laughs> ขอบคุณ 1,700 ไลค์นะคะ ขอบคุณมากค่ะ น้องเฟิร์นบอกอยากกินไข่ตุ๋นจังเลย ขอบคุณนะคะสำหรับดอกกุหลาบนะคะ น้องเฟิร์นเฟิร์นน่ารักเชียว สวัสดีค่ะ สนใจสั่งซื้อสินค้าในตะกร้าได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ ในตะกร้าเหลืองที่อยู่ซ้ายมือข้างล่างสุดนะคะ คุณตาทานข้าวอร่อยจะหมดชามแล้ว คุณตามีกำลังใจ มีเพื่อนๆมา <laughs> มีหลานๆ <laughs> มีหลานๆเหลนๆหลนๆมา ลูกๆหลานๆเหลนๆหลนๆมาช่วยให้กำลังใจคุณตาทานข้าว